สวัสดีค่ะ ส้มตำปูปลาร้าเฮาครกละสามสิบบาท แถมเส้นก๋วยเตี๋ยวให้นำ กินไปนำกันกับส้มตำแซ่บๆอร่อยอร่อยนี่ครกละสามสิบบาทเดี๋ยวป้าวันบ่ได้ขายแพงเด้อค่ะเด้อ เขามาสั่งโรงกลึง เดี๋ยวจะไปส่งเขาก่อนเนาะ ไปไปนำกัน แถมให้เขานำ ครกละสามสิบบาท หากินยากเลยปูปลาร้าเด้อนี่ สั่นกล้อง ป้าถ่ายคลิปมานำได้นี่
ครับ
ครับผม ครับ ครกละสามสิบบาท หากินยาก เฮ้ย อืม ปอกปอกปอก ฮ้อนแฮง ฮ้อนหลาย ศีลเฮา เฮาย่างเล่นทางพี้เนาะ ย่าง โอ้ย ฮ้อนแฮงคักฮ้อนแน่แท้ เขาเฮ็ดหยังน้อ ต้นตะบองเพชร งามคักงามแน่มาพี่ลูกมาพี่เร็ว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 มาพี่เร็วบักลาเร็ว เร็ว เร็ว บักดาดำน้อยแม่มาเร็วลูกเร็ว ต้นตะบองเพชร ว่างๆก็สิย่างหาเก็บขยะคือเขาบ่ จั่งสิได้เงินดีเนาะ นั่งขายของก็บ่ได้บ่ทันได้ได้เงินอยู่ ย่างหาเก็บขยะนำป่านำดงนี่บ่ <laughs> นี่เขาขี่รถมาเขาก็เก็บขวด มานี่เร็วลูกเร็วเร็วเร็ว โป๊ดต้นกล้วยเราออกแล้วตัวนี้ แตกหน่อออกแล้ว อืม ว่างๆเขาเก็บขยะมาทิ้งเขาก็ไปจอบเอาถุงเอาขวด ลูกค้าบ่มีก็เก็บขยะขายไปเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไปนั่งสมาธิคือสิม่วนว่ะ เอาจักฉากหนึ่งคือสิดีเนาะ ใส่เสื้อขาวสูทขาวไปนั่งสมาธิหม้องโพงไม้นั่นนะ บัดห่าได้มาเจ็ดโตแล้วเว้ยพี่น้องเอ้ย ว่าสิคักขนาดเด้อบาดนี้ อาหารตามสั่งคือสิ บ่มีไผมาสั่งและละคันถูกรางวัลที่หนึ่งนี่ เอ นั่งสมาธิใต้ต้นมะขามใหญ่ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามประวันในเด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย